Happy birthday to you
นี่ก็คือเค้กนี้นะคะ สามารถกินได้ยี่สิบกว่าคนนั่นเองนะคะทุกคน
ครีมแต่มันหวานแล้วกำลังอร่อย ทุกคนวันนี้นะครับผมเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของบ้านเรานั่นก็คือวันนี้เป็นวันเกิดของน้องโฟกัสนั่นเองโอ้ my god ทุกคนในฮอปรบมือ ไม่มีฮอมีแค่บ้านเรามีแค่ไม่กี่คนและวันนี้เรานะครับผมก็จะมีของมาเซอร์ไพรส์โอ้โหเสียงเป็นอะไรครับเนี่ยอ่าทุกคนวันนี้นะครับก็มีของมาเซอร์ไพรส์น้องโฟกัสนี่คืออะไรกันเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะครับรอดูพร้อมกับโฟกัสนะตอนเปิดว่าของอะไรเนี้ยของขวัญเนี้ยจะเป็นอะไรนะครับผมแต่ว่าจะพามาดูนี่ก่อนเลยนี่อันนี้ก็เป็น Happy Birthday น้องโฟกัสนะอันนี้พี่ๆต่ายกับพี่โมดตั้งใจทำให้น้องโฟกัสมากนะผมคิดว่าถ้าเกิดโฟกัสมาเห็นเนี่ยโฟกัสต้องชอบแน่นอนนะก็คือพ่อกับแม่ทุกคนทุกคนเลยทั้งออฟฟิศทุกคนตั้งใจทำงานผมก็เป็นผู้ดำเนินรายการให้วันนี้อ่าเป็นผู้ดำเนินรายการก็ถือว่ายังยังได้ทำอะไรอยู่ฮะโอเคก็เดี๋ยวเราเห็นว่าน้องเนี่ยเพิ่งเลิกเรียนแล้วน้องใกล้จะกลับมาแล้วงั้นเราจะเอาของเนี่ยไปซ่อนก่อนเรายังไม่ให้เลยนะเราซ่อนไว้ไหนดีอะ ของนี้นะบอกเลยนะมีมูลค่ามากกว่าสามสิบห้าล้านบาทนั่นก็คือที่ดินนั่นเองเอ้ยไม่ใช่เฉลยไม่ใช่ไม่ใช่ที่ดินมึงพูดเป็นอะไรมั่วเลยนะความจริงแล้วมันเป็นของที่เกี่ยวกับพระอาทิตย์กับพระจันทร์แต่ของนี้มันเป็นวิวัฒนาการจากรุ่นก่อนมาเป็นรุ่นเรามันสามารถเป็นหมอให้กับเราได้บอกสิ่งต่างๆที่เราอยากรู้ได้เฮ้ยมันคืออะไรกันของชิ้นนั้นน่ะมันคืออะไรยังไม่รู้เลยทุกคนอ่ะรอเล่นคือต้องบอกก่อนนะทุกคนว่า ทุกๆวันเกิดของน้องโฟกัสเนี่ยเราจะต้องเซอร์ไพรส์น้องโฟกัสทุกปีนะเพราะว่าน้องโฟกัสเนี่ยขี้น้อยใจมากถ้าเกิดเราไม่เซอร์ไพรส์ในวันเกิดเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่าวันเกิดเนี่ยเป็นวันสำคัญก็เพราะว่ามันมีแบบปีนึงมันก็มีแค่ครั้งเดียวใช่ไหมล่ะก็ก็อยากจะให้เซอร์ไพรส์แล้วก็แล้วก็ซื้อของมาเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะเพราะว่า จะเอาตังค์วันนี้ไปซื้อก็หมดแล้วก็ใครจะมายืมไม่มีเอาเป็นว่าแม่เนี่ยส่งสัญญาณมาบอกเลยว่าแม่ว่าใกล้ถึง
เอาคนพ่อ
พี่พี่เฮ้ยตกใจทุกคนตอนนี้โฟกัสก็มาแล้วนะมันอยู่ที่หน้าบ้านเราแล้วก็เราจะเดินเข้ามาหน้าประตูนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดักเซอร์ไพรส์แล้วก็ร้อง Happy Birthday ให้โฟกัสฟังผมจะร้องแบบว่าโอเปร่านะ Happy birthday to you Happy birthday มาแล้ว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  Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday to you สุขสันต์วันเกิดวันนี้นะก็เป็นวันเกิดของผมเองนะวันนี้
อ่าก็สุขสันต์วันเกิด
ผมรอให้โฟกัสมาเซอร์ไพรส์ผมนะครับทุกคน
อ่า
Jingle bell จิง
อันนี้
งงเชง ปริงจิงชอยจอยต่อยนิงปิงเก่งต่อยกงติงเฮ้
สปรุงเอง
การเซอร์ไพรส์วันนี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับทุกคนโอเคก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้างนี่เป็นวันเกิดโฟกัสมีใครมา happy birthday ที่โรงเรียนไหมอะ
มี
เยอะไหม
เพื่อนไม่เยอะเท่าไหร่
มีกี่คน
มี
นับได้ไม่ไม่ถ้าเกิดไม่เยอะไหนบอกไม่เยอะไง
เยอะเกินเยอะเกิน
อ้าวสรุปเยอะหรือน้อยหรือยังไงไม่รู้แต่ว่าวันนี้วันเกิดน้องโฟกัสนะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาอวยพรน้องโฟกัสได้นะครับทุกคนแล้วก็วันเกิดปีนี้มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆไหม
เออวันนี้อะไรวันนี้วันนี้อะไร
เออวันนี้เท่าไหร่วันนี้ไม่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภานั่นเองนะคะทุกคน
ใช่ครับ
เกี่ยวโฟกัสนะ
ดูอะไรอะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
นาฬิกา
อายุสิบสามปีแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยสิบสามปีแล้ว
Happy birthday to you
เย้ Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you
โอ้ เร็วจังวะ โอเคก็
ปักน้องอะไรอย่างงี้
วันเกิดปีนี้ก็ต้องอวยพรผมลืมอวยพรไปแล้ววันเกิดปีนี้ขอให้โฟกัสมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อคุณแม่แล้วก็ตั้งใจคลิปให้คนดูดูสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอีกทีนึงแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเก่งมาก
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่คือไม่ใช่นะไม่ได้อวยพรแบบไปยาวๆอันนี้อวยพรแล้วก็วนกลับมาใหม่แล้วก็วนกลับมาใหม่
ลืมลืมเนื้อเมื่อกี้จัดสคริปต์ไว้อย่างนี้เลยสิบบรรทัดนะทุกคน
เฮ้ยแต่ว่านี่สวยนะเนี่ยสวยมากแบบเปิดเข้ามา
เป็นไงเปิดเข้ามาไม่ได้เจอเปิดเข้ามามองกล้องก่อน
แล้วเจอเลย เฮ้ย เปิดไปเปิดเข้าไม่เปิดเปิดเข้ามาตอนแรกหันมาเจอนี้ก่อนแล้วก็
กล้องอยู่ไหน
เดี๋ยวปี
อ๋อ
เจอ
นี้มีเซอร์ไพรส์เค้กยิ่งใหญ่มาก
อุ้ยคือยิ่งใหญ่จัง
เค้กกันนะปะไอ้รู้จักเค้กงานแต่งไหมที่มันสูงเลยเนี่ย
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
เอากี่ปอง งั้นเดี๋ยวโฟกัสเราเนี่ยเดี๋ยวไปเอาเค้กมาให้นะทุกคน ตอนนี้นะเอ้า
พูดอะไรดีอยู่คนเดียว <laughs> แล้วก็ดีอยู่ในลูกโป่งไงนี่นะทุกคน
ชอบไหมชอบไหมชอบฉากไหม
ชอบมากค่ะทุกคนเป็นธีมแบบเขาจะเรียกธีมยังไงอะ
ตีมชมพูพิงพิง
ธีม พิงค์แล้วก็
พิงพิงทองทอง
แล้วก็มีหน้าโฟกัสอยู่ในลูกโป่งนะคะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday
birthday to you อาเป่าเทียน เลย
นี่ก็คือเค้กนี้นะคะสามารถกินได้ยี่สิบกว่าคนนั่นเองนะคะทุกคน
ใช่ใช่
แล้วเรามาหั่นแบ่งไง
เป็นเค้กที่ไม่ใช่เค้กธรรมดานะคะแต่เป็นเค้กเล็ก
อ่ากัดเป่าเลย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 
อ่ะอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
Happy
อธิษฐานอธิษฐาน
birthday to you
อยู่ หารหกนะ
โอ้โห
เป่าด้วยกัน
อ่ะ
อ๋อ โอเคค่ะทุกคน
ยังไงจะบอกว่าจะกินใช่ไหมกินคนเดียวใช่ป่ะ
โฟกัสจะมากิน กินแบ่งพี่ฟิล์มกิน
อ่ะ กินเลย
อ่าได้มันจะหมดไหมอ่ะ
อืมอ่าถือถือถือนี้ให้
ดมก่อนเดี๋ยวไม่กินไม่กิน
กินแบบได้กลิ่นครีมอ่ะเหมือนวิปครีมชัดเลย
เฮ้ยอร่อยนะ
อ๋อ
โอ
โอ้
้
อ่านี่ก้อนนี้สามารถกินได้คำเดียวนะ
โอ้ยแต่มันเหลือข้างล่างไว้อะ
อ่ะกินไปกินข้างล่าง
กินข้างล่างให้ก็ได้
กินแล้วนะ
โอ้เอาเดียวหมดเลย
เฮ้ยหมดจริงเหรอเนี่ยโอ้หมดจริง
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
อืม วิปครีมมันดีอ่ะ
มีก้อนใหญ่กว่านี้ไหม
อืม จริงเหรอ
จริง นี่หมดแล้วมัวแต่ไปทำเรื่องคอมกันอยู่วันนี้ทั้งวันเลย
เออแค่นี้ก็ไม่อ้วนแล้วเนาะ
รสชาติก็ออกครีมๆแบบเหมือนวิปครีมมาทุกคนแล้วก็เนื้อแป้งเขานุ่ม
เฮ้ยมันชอบนะ อ่ะ อืม
นุ่มก็มีแค่นี้แหละค่ะที่ได้รสชาติ
ของฟิล์มมันแบบมันเป็นครีมแต่มันหวานแบบกำลังอร่อย
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy เอ้ยเอ้ยเอ้ย Happy เอ้ยเอ้ยเอ้ย Happy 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 Happy
กลัวเค้กหล่นนี่โอ้ยนี่มีเค้กนี้ด้วยเหรอ
มันคือเค้กสตรอเบอรี่
อ่ะเดี๋ยว ถือถือ
ของ
เฮ้ยไม่มีไม่มี
เฮ้ยเหมือนเค้กในนั้นที่แม่ให้หนูดูเลยอะใช่ไหม โอ้ยไม่แน่จะจำไม่ได้นะคะทุกคนแต่วันนี้ก็ใหญ่กว่าเมื่อกี้ เรา
เอาไปกินกันเลย
เย้
ว้าว
Happy Birthday โอ้ยเขินอะ
อ่ะเขาเขียนว่า Happy Birthday โอ้ยเคยเหรอ
น้องโฟกัสสุดสวย
อ๋อ และที่สำคัญนะที่ผมฟังมาคืออันเนี้ยไปเอาสตรอเบอรี่มาจาก
งั้นเรามานั่งคุยกันดีกว่าเนาะถ้าคุยกันนานขนาดนี้มา
เขาแล้วก็ แล้วก็แล้วก็นะครับผมเป็นคือมันอร่อยอย่างตั้งแต่สตรอเบอรี่มันจะมีความหวานกับเปรี้ยวใช่ไหมแถมนี่นะกินได้ด้วย
อ่ะงั้นเรามาลองเรามาลอง
นี่ไม่ไม่อันนี้อันนี้อร่อยสุด อร่อยยันใบอันเนี้ยคือมันไง อือหือ
พลังใบสตรอเบอรี่
อร่อยไหม
วันเกิดวันเกิดโฟกัสมีแค่นี้วันนี้ปีนี้โอเคไหม
โอเคโอเคค่ะ
โอเคแล้วดีใจแล้วเน
ดีใจเพราะว่าเรามีเค้กสตรอเบอรี่
่
เฮ้ยแต่เขาทำน่ากินมากเลยอะ
กินอยากกินกินนะ กินนะ
<laughs> เราจะไปหั่นกินอ่ะลองกินดิ
กินว้าวนี่ฮะเขา
โอ้ยไม่กล้าขอลูกหนึ่งดิ
อ่ะกินเลย
<laughs> อะไรจัด ชอบครีมอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
โอเคไหมครับแค่นี้วันนี้พอแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวว่ามาปิดคลิปครับ
เอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปกินแค่ก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้ อร่อยว่ะ
อืมอร่อยจัด อืม อ่ะ ไปกินแล้วแล้วเราจะไปกินอะไรกันต่อ
กินหมูกระทะ
เนาะเราไปกินหมูกระทะเลยดีกว่า
อืม ไป
มาเนาะ
และนี่ก็คือ
นี่ก็เป็นของที่ผมซื้อมาเองนะอันนี้เป็นของรีวิวของที่ผมจะมาซื้อมานะครับ
เคมไงวิมเคมอย่างเงี้ย
ไม่ไม่สนใจจริงเหรอ
เนาะ
อือฮึ
เนาะ
มา
การตอนไหนก็จะไม่สนใจสงสัยพี่ต้องไปเป็นคนเปิดเองนะผมจะเป็นแกะคนแกะของกองขวัญเอง
มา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 
อะไรเดี๋ยวผมแกะให้แกไม่สนใจไม่ให้หรอเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา
กระโดดตบสิบทีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าปุ๊บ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  ห้าหนึ่งไปห้าหนึ่งสองห้าถอยถอยถอย
ไม่ไหวแล้ว
มา
ไม่ไหว
อุ้ย
เป็นกล่องขวัญนะทุกคนในนี้
อุ้ย
ปริมาณ
พิมพ์บอกเลยพิมพ์บอกเลยเป็นเขากำลังฮิตกันมีหูมีหู
ไม่อยู่เลยมาแกะดูดิทุกคนมา
อืม
เฮ้ยทุกคนผมเห็นใต้กล่อง มันคืออะไรอ่ะ
พิมพ์บอกไว้ก่อนนะกัน
เออ
มีแค่ชิ้นเดียว
ไม่ใช่ทีเดียว
ตอนนี้มีแค่อันนี้อันเดียวเลยที่เป็นของขวัญโฟกัสแล้ว
โอเค เออใช่ที่บ้านเรายังไม่มีเครื่องปั่นผักไงแบบ
ก็อย่างที่พิมบอกไงว่าขอให้สุขภาพโฟกัสแข็งแรงใช่ไหมก็กินน้ำผักปั่น
เนี่ย
ใช่
เอ้ยทำน้ำจิ้มได้ด้วยกินกับชาบูอะไรอย่างงี้
ใช่แล้ว แกะได้ไหมอ่ะ เครื่องเป็นไง
เนอะ
เฮ้ย
ไหนเครื่องอ่ะ
อ้าว
ทำไมมันเป็นกล่องอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จากไอ้โม่
เฮ้ยเราจะมาแกะนะทุกคน
อืม
กล่องดินสอ
ตอนนี้สองอยากได้พอดีนะ
จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่า
ได้อะไรก็ได้
เฮ้ยอะไรก็ได้ อะไรก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
คืออะไร
เอ้า นี่นี่อ่านดิอ่านดิ
อันนี้
อ่ะลองไหม
Apple Watch
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
นาฬิกาแต่ยังไม่ได้เปิดเนี้ยเราอยากลองเปิดดูอะเราค่อยๆแล้วกัน
อืม
แป๊บนึงนะ
โอ้ย เล็กจิ๋ว
ว้าวว้าวว้าวว้า
เฮ้ยน่ารักอยู่นะ
วเฮ้ยสีสวยอ่าทุกคนหลังจากที่เรานะคะแกะนาฬิกามาแล้วนี่
ฮะ โอ้ยสวยมาก
นาฬิกาสีชมพูอ่อนนั่นเองนะคะสวยมากนะคะทุกคนมาเดี๋ยวต่อไปเราจะมาแกะกล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคนเป็นกล่องสุดท้ายกล่องนี้ก็คือเบามาก
ใช่ อ่า มันคืออะไรกันนะอยากรู้อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
น่าเสียคืออะไรกันนะอยากรู้ค่ะ
โอ้โห
ลาบูบูลาบูบูบูอ่าเราจะมาแกะกันเลยนะคะทุกคนมา
เออ อุ้ย
ฮะ
โอ้ย นี่มัน อีกเครื่องหนึ่ง อุ้ยไม่ใช่ กรอบกรอบไงเคส
อ๋อ
โอ้ยก็คือดีหน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราคือเราใช้เพียงเราอาจจะว่าตกแตกได้แต่เคสป้องกันซะหน่อย
พ่อใช่เพราะว่าจะได้แบบไม่ไม่แตกง่ายๆ
อ่าไม่แต่งง่าย
แต่เราอย่าทำหล่นดีกว่า
โอเคครับทุกคนก็วันเกิดมันก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราหลังกองเราจะไปหาอะไรกินกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโฟกัสไปฉลองวันเกิดอีกทีนะทุกคนแต่ว่าก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้เพื่อนช่วยกันอวยพรวันเกิดให้น้องโฟกัสนะไล่หลายช่องทางไม่ว่าในเฟซในเพจหรือว่าในใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับทุกคน
เย้ ใช่ค่ะทุกคน ใช่ค่ะทุกคน
ใน TikTok ก็ได้นะทุกคนครับโอเคก็อวยพรวันเกิดให้น้องโฟกัสด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้น้องโฟกัสสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็แข็งแรงอีกทีนึง
น่านะคะทุกคนเอาละค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
โอเคครับ
subscribe ให้โฟกัสด้วยนะคะทุกคนและก็อย่าลืมมาอวยพรวันเกิดให้โฟกัสกันเยอะนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเราก็จะกินเค้ก อดีตสตรอเบอรี่กันนะครับทุกคน
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน